ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เย็นของวันจันทร์ที่ 26 นะครับ ผมจะมารีวิวปุ๋ยนะครับ สูตรที่ผมสั่งซื้อนะครับ ว่าสวนผมปกติผมใช้ปุ๋ยสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ที่ไม่ถึง 1 ปี ผมใช้ สูตรไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พาเพื่อนสมาชิกนะครับ มีข้อสังเกตตามแต่ละสูตรนะครับ เป็น จากที่ 1 เลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ปุ๋ย SP สูตร 633 นะครับ ของปลานิลทอง เวลาผมสั่งซื้อนะครับ ผมจะดูตรงนี้ครับเนี่ยไนโตรเจนนะครับ ตัวนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็มี 3% แล้วก็โพแทสเซียม 3% นะครับ นี่คือซื้อมานานแล้ว แต่มันมีหลายยี่ห้อนะครับ ก็ยังใช้ไม่หมด ก็เลยเอาตัวอื่นๆมาร่วมนะครับ เพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่า สวนผมได้ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับ ถัดมาตัวที่ 2 ครับ อันนี้เพิ่งสั่งซื้อมานะครับเนี่ยกล่องยังเหลืออยู่นะครับ ยังมีกล่องอยู่ ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ เป็นชื่อว่าฟูจิเทคเป็นปุ๋ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สูตร 2578 บวก 6% S ก็คือกำมะถันนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการที่ผมเลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Shopee หรือ Lazada ผมจะดูสูตรตัวนี้เป็นหลักนะครับ มี N P K 2578 ก็มันก็ใกล้เคียงกับ 2577 นะครับ เน้นในเรื่องของใบเขียวนะครับ ไนโตรเจนสูง แล้วก็มี 8 แต่ผมเน้นตรงนี้นะครับ 6% มันก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารรองนะครับธาตุอาหารรองอยู่ด้วยนะครับในเรื่องของ 6 แล้วก็บวกกำมะถัน อาหารรองก็จะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับแล้วก็มีกำมะถันร่วมด้วยนะครับ ช่วยฟื้นฟูต้นเขียวเร่งโตแตกใบอ่อนต้นใหญ่ใบแข็งแรงนะครับ เป็น ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไร เพิ่งสั่งซื้อมา อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับว่าตัวนี้มันมี NPK ด้วย แล้วก็มีธาตุอาหารเสริมรองด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนราคาจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับเป็นปุ๋ยสูตร 15 5 20 TE นะครับ ซึ่งคำว่า TE ก็คืออาหารเสริมรองมีแมกนีเซียม 2% นะครับเนี่ยมีแมกนีเซียม 2% มีกำมะถัน 8% มีสังกะสี 0.01% แล้วก็โบรอนนะครับมี 0.02% ที่นอกเหนือจาก 15 5 20 นะครับ ก็หมายถึงมีไนโตรเจน 15% ฟอสฟอรัส 5 แล้วก็มีโพแทสเซียม 20 ที่เหลือก็จะเป็นธาตุนี่แหละครับใน TE นะครับ ก็จะมี 4 ธาตุนะครับ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับนี่เพิ่งกล่องเพิ่งลงจากรถเมื่อคู่นี้เองนะครับ ช่วยขยายผลเร่งเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพิ่มการสร้างเนื้อแน่นนะครับ น้ำหนักผลผลิตดี ตัวนี้มันเป็นในเรื่องของการที่มีผลผลิตครับ แต่บังเอิญว่าโพแทสเซียมตัวนี้มันก็จะมีส่วนที่พืชบางช่วงบางอายุนะครับ ที่จะต้องใช้เดี๋ยวผมจะทำการทดลองดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันมีธาตุอาหารใกล้เคียงกันกับไนโตรเจนนะครับ 15 กับ 20 โพแทสเซียมนะครับ ก็ตัวกลางก็จะให้เบานะครับ แต่มันมีธาตุอาหารรองอาหารเสริมเนี่ยนะครับ ค่อนข้างหลายตัวนะครับ ถัดมาครับ ซื้อใหม่เหมือนกันนะครับ เพิ่งเป็นกล่องใหม่ๆนะครับ เพิ่งแกะกล่องนะครับ เขามาส่งเมื่อคู่นี้พอดี เป็นสูตรนะครับ 21 74 ก็ใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับนี่15 5 20 นะครับ 21 74 ก็ยังเน้นในเรื่องของใบเขียวอยู่นะครับ เป็นไนโตรเจน 21 ฟอสฟอรัส 7 แล้วก็ 14 เป็นโพแทสเซียมนะครับ และตัวนี้นะครับมันก็เป็นสูตรที่เร่งเขียวด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นมียาร่ามีล่านะครับแอดวานซ์นะครับเป็นสูตร เดี๋ยวผมจะทำการทดลองนะครับ ถัดมานะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัวนี้ 2 กิโลกรัมนะครับเนี่ยก็เพิ่งซื้อมา สูตร 12 3 6 12 3 6 แตกต่างจากตัวอื่นอย่างไร ตัวนี้มันประกอบด้วยอะมิโน ฮิวมิกฟูวิกเห็นไหมครับ มีอะมิโนด้วยมีฮิวมิกฟูวิกด้วยนะครับ รวมแล้วนะครับ รวมแล้วก็ 10% นะครับสูตร 10%ที่นอกเหนือจากไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม 12 3 6 นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็มีธาตุอาหารอะมิโนนะครับ ก็มีอะมิโนนั้นช่วยมันเป็นส่วนประกอบของโปรตีนนะครับ เพื่อที่จะนำสู่ต้นพืช ก็เป็นสูตรที่มีธาตุอาหารเสริมรองนะครับ หรือมีฮอร์โมนพืชอยู่ในตัวนะครับ สูตรนี้ ถัดมาครับ เป็นไฮแม็กบีไฮแม็กบีตัวนี้นะครับ ก็คือมันมีธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งใส่แล้วจะทำให้เขียวนะครับ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมรองอย่างเดียวนะครับไม่มีไนโตรเจนนะครับ ไม่มีฟอสฟอรัส ไม่มีโพแทสเซียม ถ้าทุเรียนใบเหลืองก็ใช้ไฮแม็กบีตัวนี้นะครับ แต่ธาตุอาหารหลัก 3 ตัวนั้นไม่มีนะครับไฮแม็กบีแต่ใส่แล้วมันจะเขียวนะครับ เหมาะสำหรับทุเรียนที่เป็นใบเหลืองนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ ท้ายสุดนะครับ ท้ายสุดนะครับสีประมาณนี้แหละครับสีประมาณนี้ เป็นสูตร 2577 นะครับ 2577 เหมือน ยาล่ามีล่าที่เราใช้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะแตกต่างตรงที่มันมี TE อยู่ด้วยนะครับมันมี TE เขาจะประกอบไปด้วยแมกนีเซียม 0.2% แคลเซียม 3.8% แล้วก็กำมะถัน 3.6% สังกะสีมี 0.3% และโบรอนนะครับ 0.14% นะครับเนี่ยประมาณนี้นี่คือในส่วนประกอบของ TE นะครับซึ่งมันเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100% นะครับปุ๋ยซัลเฟต 100% ก็คือละลายได้ดีนะครับละลายไม่ตก คือไม่ตกตะกอนอยู่ในดินแล้วก็มีธาตุ TE อยู่ด้วยก็คือมีอาหารเสริมรองอยู่ด้วยนะครับ เวลาผมเลือกซื้อนะครับส่วนมากปุ๋ยที่ผมซื้อผมจะซื้อตัวที่มี TE อยู่ด้านหลังนะครับถ้าไม่มี TE เขาก็จะเขียนว่ามีอะมิโนฮิวมิกฟูวิกอย่างนี้เป็นต้นมันจะทำให้ทุเรียนใบไม่เหลืองนะครับแล้วจะได้ธาตุอาหารครบที่นอกเหนือจากอาหารหลักธาตุหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับมันก็จะมีตัวนี้ เสริมเติม เข้ามาอีกนะครับตัวนี้ก็เช่นกันครับฟูจิเทค มันเป็นปุ๋ยค่อนข้างที่ละลายได้เร็วนะครับแล้วก็สูตร 15 5 20 แต่เน้นในเรื่องของกระบวนการสร้างโปรตีนเป็นหลักแล้วก็มี TE ก็มี4ธาตุด้วยกันมีแมกนีเซียมกำมะถันสังกะสีแล้วก็โบรอนนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ตัวนี้ก็เช่นกัน 2578 ก็จะมีตัวที่เป็นTE ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ ปุ๋ยเหล่านี้นะครับเป็นปุ๋ยค่อนข้างราคาสูงนะครับมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่า ที่ตามท้องตลาดทั่วไปตามท้องตลาดนี้จะประมาณกิโลละ40 บาท35 บาท40 บาทประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับสูงเกินกันอยู่หลายสิบบาทพอสมควรซึ่งบวกกับค่าขนส่งของเคอรี่อีกนะครับก็45 บาท ขึ้นไปนะครับบวกค่าส่งนะครับ แต่ละ กิโลแต่ละสูตรนี้นะครับมันจะเป็นคนละล้านนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเสียค่าขนส่งไปในตัวนะครับแต่ผมซื้อมาเพื่อทำการทดลองนะครับจากทุเรียนที่ปลูกใหม่ผมจะยังไม่ใช้ปุ๋ยอะไรผมรอปุ๋ยสูตรเหล่านี้แหละครับผมจะทำการทดลองว่า 2577 TE ตัวนี้นะครับ ผมปลูกแล้วใส่ผมจะใส่เท่ากันหมด ทุกสูตรนะครับ แล้วทุเรียนก็จะมีต้นขนาดเดียวกันนะครับแล้วแตกยอดมาเหมือนกันผมก็จะใช้แต่ละสูตร 1ช้อนชาก็จะช้อนชาเหมือนกันถ้า1ช้อนโต๊ะก็จะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันผมจะทำการใส่สูตรนี้1ต้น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 แล้วก็ตรงนี้อีก1ต้นประมาณนั้นแล้วก็จะจดบันทึก ลดน้ำเหมือนกันดูแลเหมือนกันดินเหมือนกันสภาพดินเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมจะดูว่าการเจริญเติบโตของทุเรียนจะมีความแตกต่างกันหรือไม่ แล้วประมาณสักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับจนหมดปุ๋ย แล้วก็บันทึกแล้วก็จะทำ คลิปออกมานะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่าแต่ละต้นมันมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรเพื่อเป็นองค์ประกอบให้เพื่อนสมาชิกได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกไม่ต้องซื้อทดลองอย่างผมนะครับเพราะว่าผมทำการทดลองนะครับทดลองปุ๋ยเพื่อหาสิ่งดีๆให้แก่เพื่อนสมาชิกนะครับก็รอสักนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก15วันแล้ว ปกติเนี่ยปุ๋ยเหล่านี้นะครับ คือจะมีการละลายได้เร็วนะครับ15วันก็น่าจะหมดแล้วนะครับหมดฤทธิ์ของปุ๋ยนะครับก็น่าจะ ได้ข้อสรุปนะครับผมจะทำการทดลองนะครับผมจะทำการทดลอง ในแต่ละสูตรว่ามีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง แม็กบี42 บาท แมกนีเซียม 16.2% แคลเซียม มี 7.5% กำมะถัน 11.7% โบรอน 1.2% 21 74 45 บาทค่าส่งรวมค่าส่ง90 บาท25 78 บวก 6% บวกกำมะถัน40 บาทรวมค่าส่ง104 บาทครับ ถัดมา เป็นสูตร15 5 20 TE ราคาจริงๆ49 บาทรวมค่าส่ง113 บาท สูตรนี้ครับ12 3 6บวกธาตุอะมิโนผสมกับอะมิโนบวกฮิวมิกฟูวิก ราคา75 บาทรวมค่าส่ง154 บาท2กิโลครับตัวนี้2กิโล ตัวนี้ 45 บาท รวมค่าส่ง 109 บาท 2577 บวก TE อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี 633 นะครับ ก็จะมีธาตุ NPK 633 ไม่มี TE นะครับ ตัวนี้ราคาจำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าซื้อนานนะครับ ยังไม่ได้ใช้ครับ